สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่อำเภอโพนพิสัยนะคะ อีกประมาณห้ากิโลค่ะอำเภอโพนพิสัยนะคะ เราจะมาดูอำเภอโพนพิสัยกันค่ะว่าอยู่ตรงไหนนะคะก็อยู่ตรงนี้ละค่ะ อยู่ตรงขามเอ่ออยู่ติดกับถนนชยางกูลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเริ่มเข้าเมืองโพนพิสัยนะคะน้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศเมืองโพนพิสัยมาให้เมืองค่ะ ฝั่งซ้ายมือด่านชั่งน้ำหนักนะคะฝั่งขวามือประปาโพนพิสัยค่ะ แล้วก็สิเขามุงเขาเมืองนะคะ นี่ ก็เลยถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเขาเมืองโพนพิสัยให้เมืองค่ะ เป็นเมืองใหญ่ค่ะ ชื่อดังก็บั้งไฟพญานาคนะคะ ทอสไนติสอันนี้ช้างช้างช้าง เอ้ย ดิฉันก็ต้องหลบรถพยาบาลก่อนนะคะคุณแม่ เพราะว่ารถพยาบาลมาสองคันเลยค่ะ น่าจะไปหนองคายนะคะ ต้องไปค่ะ นี่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเอ่อโรงพยาบาลโพนพิสัยกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ ถนนเกเฮตตลอดเวลาค่ะ อุ้ยอันนี้ทำอะไรเนี่ยโกลบอลเฮาส์หรอ น่าจะใช่นะ ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเขาทำห้างสรรพสินค้าอะไรค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือ คล้ายๆโกลบอลเฮาส์นะ คล้ายๆเฉยๆนะคะ แต่ไม่รู้เขายังไม่ได้ติดป้ายนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือโรงพยาบาลโพนพิสัยค่ะ นี่เป็นสั่งแล้วนะคะโพนพิสัยมักสีเขียวนะแม่นะ มักสีเขียวค่ะ เรามาอย่างตึกโรงพยาบาลเป็นสีเขียวนะคะ เอาสีเขาเมืองค่ะ วัดป่าเวิงศรีนะคะ อันนี้จะเขาเมืองโพนพิสัยกัน เห็นเห็นเป็นตึกเนี่ยเป็นโรงเรียนโพนพิสัยค่ะ โรงเรียนมัธยมค่ะ โรงเรียนมัธยมโพนพิสัยนะคะ อืม ลงทางโค้งพอดีเลย เด็กนอนโรงเรียนกำลังเสลิกเรียนค่ะ โรงเรียนใหญ่นะคะ มีรถมารอรับค่ะเมืองละเริ่มเลิกเรียนแล้วจ้า เขามีสะพานลอยให้ข้ามนะคะ รถตัวกันหลายค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้สเขาเมืองแล้วค่ะ องค์กรคุณภาพ ฝั่งขวามือก็เลยเป็นเมืองแล้วนะคะเป็นตลาดค่ะน้องหญิงกสี มาเจอสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาไปก่อนนะคะ ของเมืองโพนพิสัยค่ะ ตรงไปนี่ก็ไปหนองคายนะคะไม่ไกลค่ะประมาณสี่สิบห้าโลค่ะ หนองคายที่นี่ก็จะมีบิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์แต่เป็นบิ๊กซีอัศวรรณนะคะ อัศวรรณก็คือเจ้าของเพิ่นนะคะจะมาจากหนองคายค่ะอัศวรรณก็จะมีโลตัสบิ๊กซีอยู่ที่หนองคายนะคะแล้วก็มาบิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์โพนพิสัยค่ะ เป็นบิ๊กซีเล็กนะคะ โซ่พิสัยสี่สิบเจ็ดกิโลเฝ้าไหลยี่สิบห้ากิโลเลี้ยวซ้ายบังไฟแดงนี่นะคะ น้องหญิงสิเลี้ยวขวาเข้าเมืองค่ะ อันนี้ตึกสีฟ้าฟ้าฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะของโพนพิสัยค่ะ เขียวพอดีเลย เขียวพอดีเลย ซุ้มพญานาคสวยมาก ซุ้มพญานาคปกติสวยแน่นะ นี่ อันนี้คือบกสค่ะ โรงพยาบาลพิสัยเวชนะคะฝั่งขวามือนี่จะเป็นแค่ตึกแถวนี่นะคะ โรงพยาบาลเอกชนค่ะ แล้วก็ ฝั่งขวามือเป็นบกสค่ะ สถานีขนส่งผู้โดยสารโพนพิสัยนะคะสถานีเล็กๆนะคะ แล้วก็เฮาก็สิเข้าไปในเมืองค่ะตรงไปสุดนี่ก็เป็นฝั่งโขงนะคะ เฮาไปเด็กเข้าฝั่งโขงนะคะเฮาจะย่างเข้าไปค่ะ นี่ค่ะนี่ เข้าไปในเมืองค่ะ ก็จะเป็นตลาดค่ะตลาด อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ แล้วก็ฝ่าวนะจักหน้อยสิไปบ่ทันค่ะ นี่ค่ะนี่ อันนี้ก็โรงเรียนอนุบาลเพิ่นค่ะ โรงเรียนอนุบาลนะคะ น้องหญิงก็สิเข่าขวาเผาซ้ายมองนี้ค่ะ ตรงไปก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ทะลุแม่น้ำโขงค่ะน้องหญิงบ่ได้เข่าไปถนนสุดท้ายนะคะเลี้ยวมองนี้ค่ะ ไม่มีเขามีถนนเลียบแม่น้ำโขงอยู่ค่ะแต่เราบ่ได้เลี้ยวนะคะอันนี้บ้านพักในอำเภอ อืม เอ้า มันคือเปิดได้ล่ะ ออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกนะคะ อุ้ยวันนี้สวยมาก วัดนี้สวยนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจโพนพิสัยค่ะ สถานีตำรวจโพนพิสัยนะคะแล้วก็ นี่อันนี้จะเป็นตลาดนะคะ ตลงตลาดค่ะ ขายของ ดูซิมีอะไรน่าทานมั้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารล่าเขาก็มาเปิดนะคะ นี่ที่ว่าการอำเภออยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เมืองเพิ่นก็จะมี ประมาณเอ่อ อันนี้เมืองเพิ่นอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เรานี้ขี่รถพาเมืองเลยค่ะ เอ่อข้างหลังนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงหมดเลยนะคะ เป็นแม่น้ำเอ่อถนนเรียบรอบเรียบแม่น้ำโขงค่ะ ก็จะมีลานกิจกรรมอยู่ข้างหลังนะคะ นี่เขาเสียมานี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเมือง ออกจากร้านแล้วพาไปเมืองค่ะ นี่ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อ เจ้าเมืองโพนพิสัยค่ะ เราจะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะคะเราจะไปหาลูกค้าเจ้านี้ก่อนจากน้อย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 มันนี่ก็ มาขายของเมืองเต็มไอ้ใหญ่ โอ้โห รถมาจอดหลายแท้พี่ เราก็ได้ซิมหมองจอดนะคะ เซลเซล มีเซลอีก เราก็เลยซิมหมองจอดเห็นบ่ เขามีเซลด้วยนะแม่นะ ลูกแค่ติดเซลค่ะ เราก็ต้องหา หม่องจอดสำหรับน้องหญิงก่อนจากกะน้อยนะคะจอดในระยะเอาก็ได้ เนาะแม่เนาะ จอดนี่แล้วก็ย่างเอาก็ได้จ้ะ ใกล้กับสาง นี่นะคะ อ่ะย่างเอาก็ได้ จักกันหน่อยแน่ เดินเลาะค่ะ น้องหญิงลงรถแต่น้องหญิงก็สิมาหาลูกค้าอยู่ทางนี้ล่ะค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนั่งรอให้แกไปก่อนนะคะ เซลติเซลค่ะติเซล อ้าว อ๋อ เข้าใจว่าร้านปิด ร้านไม่ได้ปิดนะคะ ร้านปิดแล้วเหรอคะ อ๋อ เอาเส้นเล็กเนื้อพิเศษ อิ่มแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ อิ่มแล้ว นี่ กินก๋วยเตี๋ยวปลาเทือง อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหญิงก็สิกลับไปขึ้นรถนะคะ เดินไกลจักหน่อยค่ะ ก็หายไกลหาโมงแล้วค่ะ ก็เลิกงานนะคะ อันนี้อยู่โพนพิสัยค่ะ อันนี้ร้าน ร้านสว่างพัฒนาเป็นร้านขายส่งขายปลีกของอำเภอโพนพิสัยนะคะ ข้างหน้ากับสถานีตำรวจหลังเรียนอนุบาลค่ะ ร้านเริ่มปิดแล้วค่ะ เอ้า เริ่มปิดแล้วเขาก็ น้องหญิงออกจากโพนพิสัยค่ะ เดี๋ยวพาเราะก่อนนะคะ ออกจากก่อนออกจากโพนพิสัยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาในซอยเล็กๆนี่ค่ะ จอดข้างสถานีตำรวจค่ะ เอ๊ะที่ว่าการอำเภอ จอดอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอค่ะ หลายคนยังเห็นแม่น้ำโขงฝั่งโพนพิสัยค่ะ เดี๋ยวขับรถไปเห็นเมืองนะคะ ไปได้ปะล่ะ แล้วมันไปได้ใช่ไหม ตรงไปค่ะ ไปเด็กไปเด็กก็ตรงไปก่อนจ้ะ อันนี้แม่น้ำโขงนะคะ ในซอยค่ะลักษณะคือจังปากขาดค่ะแต่ว่าเพิ่นกสิใหญ่กว่าปากขาดจักหน่อยเมืองเพิ่น ใหญ่เติบอยู่แม่นใหญ่จักหน่อยนะคะ เอ้า อ๋อรถไปได้อยู่ ตลาดมิตรภาพจุดผ่อนปลนไทยลาวอ๋อ มองนี่นี่เอง อ๋อนี่บอ นี่เราบออ๋อนี่บอตลาด จุดผ่อนปลน แม่น้ำโขงอ้าวคือบ่มีตลาด นี่ค่ะนี่ค่ะร้านพญานาคมาที่โถมาสวยแท้ อ๋อ นี่บอ ลานพญานาค ตรงนี้นะคะ ที่เขามีงงมีงานอยู่บางนี้นี่เองค่ะ ฝั่งโน้นกับฝั่งลาวค่ะ อืมไปได้ไหมแม่ น่าจะได้มั้ง ลองถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ น้องหญิงก็สิ มาถ่ายลงถ่ายรูปบางนี้ละกัน พญาพิสัยสัตตนคราชนะคะ เขาให้เขาให้ถ่ายบ่ น่าจะให้ถ่ายนะ อ๋อตรงวัดใหญ่นี่เอง นะคะ หามังจอดกันจังหน่อย จอดบางนี้ได้ยินออกมั้ง ตรงเนี้ย อ๋อเคยจอดตรงนี้ค่ะ จอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายลงถ่ายรูปกัน แมนอยู่ ลองจอดอยู่บ้าง ไม่ใช่มั้ง ที่อะไรไม่รู้ บอกเข้าใจปันได นี่หลวงพ่อใหญ่วัดอ๋อวัดใหญ่เหรอ โอ้เลิศค่ะ อ๋อนี่นะคะ ริมฝั่งโขง แล้วฉันสิยางไปจังไหนละมันนี่ จอดตรงนี้เขาก็ไม่ว่ามั้ง ตำรวจก็สิบ่เอิ่นออกมั้งค่ะ อ่ะ จอดตั้งน้อยกันแม่ ห้าสิบไปต่อนะคะ มาดูโพนพิสัยกัน นี่เทศบาลตำบลโพนพิสัยนะคะ นี่น้องหญิงเมืองแล้ว อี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  นี่แม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู เต่าบินเต่าบิน อืมอันนี้วัด เราก็จะเอ่ย เดี๋ยวดูว่าจะตาไปกับสีละ นี่ค่ะฝั่งโขงฝั่งโขง หนองคายค่ะ เอ๊ะ โพนพิสัยว่าผิด นี่นะคะโพนพิสัยค่ะ นี่ นี่นะคะ ถ่ายรูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยวิมานมหานาคราชนะคะ สวยนะคะนี่ ฝั่งลาวเหรอ น้องหญิงสิกลับนะคะ ออกจากชมวิวริมฝั่งโขงเรียบร้อยถ่ายรุงถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆนะคะ เรียบร้อยค่ะน้องหญิงกะ สิกลับค่ะ กลับนะคะอันนี้กะวัดใหญ่นะคะวัดพระใหญ่โพนพิสัยสุดเขตดินสยาม ตรงไปค่ะสิกลับแล้ว อันนี้ช่วงยามเย็นนะคะจะโมติยามแล้วนี่ มาได้เมืองนาฬิกาเลยวันนี้น้องหญิงสิบห้าแรมอยู่หนองคายนะคะ หนองคายค่ะเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศหนองคายกันเพื่อนๆมึง ว้าว สี่สิบสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ห้าโมง สี่โมงสี่สิบสี่นาทีค่ะ กลับแล้วค่ะ อืม ร้านขายของนะคะ ร้านขายทองข้างทางโอ้ย ร้านขายทองตลาดนะคะน้องหญิงเสือออกจากโพนพิสัยแล้วค่ะ ออกจากทุกโพนพิสัยนะคะไปท่องท่องท่องเที่ยวเรื่องฟังโขงนะคะบรรยากาศสวยงามทีเดียวค่ะ สูงนะแต่ว่าน้ำคือถ่วมงง แต่ว่าสูงมากนะเออ ฝั่งโขงสูงมากริมตลิ่งก็สูงมากนะคะ เราจะออกจากหนองคายเอยโพนพิสัยนะคะ อันไฟแดงนี้ค่ะก็สิเลี้ยวขวาค่ะ ไปหนองคายกันนะคะ เที่ยวเมืองโพนพิสัยไปจังไดคะม่วนบ่คะ ม่วนอยู่ค่ะ เมืองใหญ่อยู่ เรากลับไปทงไปเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะ เจอไฟแดงนี้เราก็ จบนะคะเดี๋ยวนี้เสียวขวาเขาเขาหนองคายเดี๋ยวไปเที่ยวเมืองหนองคายกันค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะน้องหญิงไปแล้ว เจอกันคลิปหนองคายนะคะ สวัสดี ค่ะ